น้ำเฮลูบอยกับเจ๊ไฝนะเจ้าลำขนาด
ด้วยเหรอ Oh my god
เร็วๆเธอกดยังไง
กดแล้ว
สวัสดีเจ้าวันนี้เจ๊ไฝจะมาย่าบิงซู บิงซูเป็นอาหารเกาหลีเหนือใต้ โอ้ ไอยังกระบหูขนมเกาหลีแล้วกันเนาะบิงซูวันนี้เนาะบิงซูมันก็ต้องมีส้มส้มมันก็ต้องเป็นแต่อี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  เฮาต้องแงะคือเป็นภูเขาก่อนเนาะภูเขางามๆแปะเอ้ภูเขางามๆเมาะๆแล้วก็เอาส้มแปะไว้ นี่หัวแปะไว้นี่ แล้วก็แปะ นี่ งามงามขนาด บิงซูบิงซูบิงซูก่อน บิงซูจะมาสู้จะอี้ได้ไหนพอก่อน <laughs> ลำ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 เออลำลำเอาเข้าไป จะอี้นั่นน่ะเจ้า อี้เสร็จแล้วเขาก็มีเฮลูบอยเฮลูบอยแดงๆอี้เนาะแล้วเขาก็เปิดอี้โอ้ เออ โอ้โห โอ้ลำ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  <laughs> วันนี้
ทำเอง
เจ๊ไฝจะว่ายน้ำแล้วเด้อ โอ้ยน้ำไม่ไหวแล้ว ว้า เธอรองเท้าเราเปียกหมด ปลาโคปลาเจ๊ไฝอะไรวะสวัสดีเจ้า วันนี้เจอกันแหมแล้วกับเจ๊ไฝ วันนี้เจ๊ไฝจะปามาเนี้ยของกิน แต่ก่อนที่เจ๊ไฝจะปาไปเนี้ยของกิน เจ๊ไฝจะอู้ว่า ดอกคำบูจูเน็บหูอีป้า ดอกคำบูจีเน็บหูอีแม่ แต่เจ๊เดี๋ยวเจ๊ไฝต้องถามก่อนเนาะเจ๊ไฝงามก่อนวันเนี้ย <laughs> เจ๊ไฝงามเนาะ <laughs> โอเค อันเข้าคำถามอันต่อไปเลยเนาะมีพี่ๆน้องๆถามมาว่า เนี่ยอย่างจ่าโอดังแมป <laughs> เอ้าทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ